กระบะ Rocco รุ่นพิเศษเกียร์ออโต้ทั้งหล่อดุดันออปชั่นล้นความปลอดภัยรอบคันแนะนำคันนี้เลยครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเซลโฟกลิล่าคานะครับสำหรับคันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 Rocco Prerunner คันนี้มาเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ปี 2024 นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วย เลขไมล์คันนี้นะครับเพียง 10,000 หลักร้อยกิโลเท่านั้น ราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ 1,136,000 บาทนะครับซึ่งของเราเนี่ยนะครับขายอยู่เพียงแค่ 900,000 นิดๆก็ส่วนต่างนะครับจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ 200,000 นะครับก็ได้ในเรทราคาที่ค่อนข้างคุ้มกว่า แล้วก็ในเรื่องของออปชันฟังก์ชันนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวโฟกนะครับจะพามารีวิวรอบคันเลยนะครับว่าข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็ในส่วนของความคุ้มค่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันเลยครับ และสิ่งแรกนะครับที่เราจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือกระจังหน้านั่นเองหนีไปไหนไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับกระจังหน้าดีไซน์โฉมใหม่นะครับได้ในเรื่องของตรงนี้ครับกระจังหน้าโครเมียม ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับปกติเนี่ยได้เป็นสีดำเงาธรรมดานะครับได้เป็นสีดำแบบธรรมดาแบบนี้โอ้โห ดูหรูขึ้นเยอะนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหนึ่งเลยนะครับโลโก้เห็นไหมสังเกตดูนะครับโลโก้เนี่ยครอบแก้วมาแล้ว ติดตั้งในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับกะระยะกันชนคันหน้ามีมาให้ สามารถ ชะลอความเร็วได้ สมมุติว่าด้านหน้ารถนะครับของเราเนี่ยเบรกกระทันหันหรือว่ามีอะไรมาวิ่งผ่านนะครับตัวนี้เนี่ยเบรกให้อัตโนมัติถือว่าดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัย safety ขึ้นนะฮะแล้วก็กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง 360 องศาแล้ว กล้องหน้าหลังซ้ายขวานะครับมีมาให้เหมือนเรามีตารอบคันนะฮะมันก็จะช่วยในเรื่องของการกันชนและหนึ่งนะครับช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุและหนึ่งด้วย อันนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้เนี่ยได้เป็นแบบ Bi-Beam LED แล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีในส่วนของไฟที่สาดส่องสว่างนะครับเวลากลางวันกลางคืนกลางวันเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องได้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันต้องได้ใช้อยู่แล้วไหมผู้ชมครับ ซึ่งไฟเนี่ยนะครับเขาจะส่องสว่างได้คมชัดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน และที่สำคัญเนี่ยตอนฝนตกครับ มันช่วยได้เยอะเลยแหละครับท่านผู้ชมในเรื่องของ การส่องสว่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยบางอันเนี่ยนะครับสาดส่องไฟไปไม่ถึงอันนี้อันตรายแต่คันนี้เนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับก็ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการสาดส่องไฟเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยไฟคมชัดครับท่านผู้ชม ความปลอดภัยยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ถึง2จุดด้วย นะเซ็นเซอร์หน้านะครับมีมาให้ถึง2จุด ก็จะดีในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานผม ชอบมากๆเลยนะแบรนด์โตโยต้านะครับให้มาแต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับ rate ราคาถูกไหมครับซึ่งเราก็ได้บอกไปเมื่อต้นคลิปแล้วว่า rate ราคาเนี่ยโอ้โห 1,139,000 อ่ะ 1,136,000 ครับตัวนี้ ของเราขายอยู่ 900,000 กว่านะครับก็ต่างกันประมาณ 200,000 นะครับก็ได้ใน rate ราคาที่ค่อนข้างคุ้มกว่าปี 2024 ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีนะครับไฟหน้าเห็นไหมตรงนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะครับได้ดุดันทันสมัยนะครับแล้วก็น่าใช้งานนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันเลยครับมาต่อกันในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็ได้มาเป็นความสปอร์ตนะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าความสปอร์ตเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับหนึ่งเลยที่ผมจะมองข้ามไปไม่ได้นะครับสำหรับความปลอดภัยของตัวซุ้มล้อครับตัวนี้มีมาให้แล้วตัวนี้นะครับในเรื่องของล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมๆนะครับมาจากโรงงานซึ่งเป็นยางดันลอปทั้ง4เส้นตัวล้อนะครับขอบ18ซีรีส์ยาง 265/60 นะครับ R18 ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันใหญ่จริงๆนะครับมันหล่อมันดุดันนะครับในเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับตัวการเดินทางเนี่ยโอ้โหพี่จะขึ้นเขาลงห้วยนะครับสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับตัวเครื่องยนต์เขาก็แรงถึงใจถึงพึ่งได้นะฮะตัวนี้ สบายๆครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูกระจกนะครับ ติดตั้งในเรื่องของไฟเลี้ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะติดตั้งขึ้นมาเฉพาะตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับไฟข้างๆจะอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นแก้ม ข้างรถนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยย้ายมาที่หูกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวหูกระจกเนี่ยยังไม่พอนะครับมาพร้อมกับความปลอดภัยเพิ่ม blind spot เข้ามาให้จุดเตือนมุมอับสายตานะครับในเรื่องของกระจกมองข้างซ้ายกระจกมองข้างขวาติดตั้งมาให้แล้วในเรื่องของ blind spot นั่นเองนะครับมันก็จะดีสำหรับผู้ขับขี่สมมุติว่ามีมอไซค์มาข้างๆเรานะครับมันจะมีมุมอับสายตานะครับซึ่งคนขับเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าคนที่ขับรถเป็นนะครับ เคยเจอกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยมีรถอยู่ข้างเราแต่เรามองไม่เห็นนั่นเลยครับคือมุมอับสายตาของเรานะครับตัวนี้เนี่ยมี blind spot มาให้ก่อนที่เราจะเลี้ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเนี่ยจะแสดงเรืองแสงเหลืองๆเล็กๆนะครับให้เรามองเห็นก่อนนะครับเราก็จะได้ตั้งตัวตั้งสติได้ทันท่วงทีนั่นเองครับซึ่งด้านข้างที่เพิ่มเสริมเติมแต่งมานะครับก็คือ นี่เลยครับคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้มองลงมาด้านล่างครับ นี่ครับบันไดขึ้นนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยติดตั้งบันไดข้างมาให้แล้วนะครับเวลาที่ขึ้นลงอ่ะ3 2 1นะครับอันนี้ขึ้นลงสะดวกสบายเห็นไหมอันนี้โอ้โหแข็งแรงนะครับชอบในเรื่องของการขึ้นลงนะฮะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงการขึ้นเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวด้านในอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวมือจับประตูนะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบ smart key แล้วนะครับแน่นอนครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่ม push start เขาก็จะมีในส่วนของ smart key มาให้นะครับก็สามารถสั่งการเปิดปิดล็อกได้สบายๆครับตัวนี้ คันนี้นะครับยังไม่พอกับความสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับ roll bar มาให้เดี๋ยวจะย้ายกล้องเข้ามาใกล้ๆแบบเห็นได้ชัดเลยครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ roll bar นะครับแล้วก็สติกเกอร์แบบนี้นะครับจะมีมาให้เฉพาะตัว Rocco เท่านั้นเองนะครับถึงจะได้แบบนี้ซึ่งตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับอย่างที่บอกไปทำให้คันนี้เนี่ยพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับสำหรับ Revo นั่นเองฮะพามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะครับสำหรับความสปอร์ตของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วนะครับซึ่งมีในส่วนของความปลอดภัยเข้ามาให้นะครับกล้องมีมาให้เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ถึง4จุดและ ความโดดเด่นของเขาเลยนะครับนั่นก็คือฝาท้ายของเขานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอัปเกรดมาไม่อยากจะเชื่อครับมีตัวผ่อนแรงในเรื่องของการเอาขึ้นเอาลงด้วยนะครับปกติเนี่ยการลงนะครับมันจะต้องแบบเฮ้ย มันจะต้องหนักอ่ะแต่มันไม่หนักเลยนะครับฝาท้ายตัวนี้และการเอาขึ้นนะครับนี่นะผมใช้แค่2นิ้ว3 2 1ครับ เฮ้ย มันง่ายมากเลยครับสำหรับด้านท้ายของเขานะครับซึ่งตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่โดดเด่น เป็นอะไรที่โดดเด่นมากเลยนะครับสำหรับการใช้งาน มันช่วยได้เยอะเลยนะในเรื่องของ เด็กตัวเล็กๆใช้ได้นะครับผู้หญิงตัวเล็กๆใช้ได้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับใช้ได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับการใช้งานตัวนี้ก็สิ่งที่โดดเด่นนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตัวฝาท้ายที่เขาออกแบบมาใหม่นะครับแล้วก็ความปลอดภัยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของ ด้านในกันเลยครับว่าออปชั่นฝั่งการใช้งานคนขับนะครับรวมไปถึงผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละ step ดีกว่าครับไปดูในส่วนของด้านในกันเลยและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนของด้านในเจ้าตัว Revo Gear Auto Rocco Prerunner คันนี้แล้วครับสำหรับการขึ้นเนี่ยนะครับไม่ยากเพราะมี roll bar มาให้และมีนี่ครับ มือจับนะครับมีมาให้แบบนี้ขึ้นลงนะครับสะดวกนะ3 2 1ครับตัวนี้ ขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของ comfort ด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่ง feeling การนั่งนะครับก็ถือว่านุ่มนะครับนั่งสบายฝั่งคนขับเนี่ยนะครับปรับ แฝไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับตัวเบาะนะนี่ครับ3 2 1อันนี้ก็ปรับเอนนะครับปรับเอน โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ คนขับนะครับ ถือว่าอำนวยความสะดวกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนนั่งด้วยนะครับ ได้เป็นแบบปรับแบบธรรมดานะครับ ซึ่งตัวเบาะเนี่ยเขาก็ออกแบบมาเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับ ซึ่งตัวเบาะเนี่ยนะครับก็ออกแบบมาเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับ ตัวเบาะก็จะมีในส่วนของรูระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะ มีในส่วนของ Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะครับ เป็น Adaptive ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับของ multifunction ไม่ได้มีแค่ Cruise Control อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของอ่ะด้านซ้ายมือนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายได้นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมโซน media ผ่านทางพวงมาลัยด้านซ้ายได้เลยนะครับ ด้านขวานะครับก็สามารถปรับในส่วนของกะระยะกันชนคันหน้ามีมาให้ ระบบ Keep Lane นะครับ ระบบกันการออกนอกเลนเนี่ยก็มีมาให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของไอเสียนะครับ ไอเสียเนี่ยเป็น Euro 5 แล้ว มันก็จะช่วยในเรื่องของมลพิษมลภาวะต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ารักโลกอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งเพียง 10,000 หลักร้อยกิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของจอถัดมาเลยนะครับ ตัวจอเนี่ยสามารถ touch screen ได้ เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ รองรับตัวจอเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันมีมาให้นะครับ เชื่อมต่อไร้สาย Android Auto Apple CarPlay ระบบการนำทางนะครับ Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมครับ มันเดินทางไกลสะดวกเดินทางใกล้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เดินทางไกลอย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยขับง่ายทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ตรงฐานแท่นเกียร์เนี่ยนะครับจะมีในส่วนของ Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode ให้ปรับการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี Paddle Shift มานะฮะ ไม่ได้มี Paddle Shift มาแต่สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์แบบ CVT แล้วครับ ถัดมานะครับในส่วนของ ที่บังแดดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าผมเนี่ยเรียกที่บังแดดนะครับ ตัวนี้เนี่ยฝั่งคนขับนะครับไม่มีกระจกมาให้ ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีในส่วนของกระจกตรงนี้มาให้แล้ว ก็จะสามารถส่องหน้านะครับ สามารถปะแป้งนู่นนี่นั่นได้นะครับ ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นกระจกมองหลังแทนนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้เนาะอาจจะแวะปั๊มนะครับพี่นะ แวะปั๊มดีกว่า การใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่ามองบนขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟตรงนี้สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นไฟส่องสว่างยามกลางคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของนี่เลยครับ ที่เก็บแว่นนะครับ อันนี้เนี่ยมีมาให้แทบจะทุกรุ่นแล้วนะสำหรับตัวท็อปๆเนาะก็จะมีมาให้แทบจะทุกรุ่นเลยสำหรับ แว่นตาตรงนี้นะเก็บไม่ได้ 3 2 1 ครับ ปิดไปเรียบร้อยนะครับสำหรับออปชันฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีประมาณนี้ สิ่งที่มีในส่วนของ การชาร์จแบตนะครับก็สามารถนี่เลยชาร์จได้นะครับ USB Power Outlet มีมาให้แล้ว 2 ช่องด้วยกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของไฟบ้านนะครับ ก็คือ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็กี่ร้อยวัตต์นะ 100 วัตต์ครับตรงนี้ ซึ่งสามารถใช้งานในส่วนของการชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ และผมเนี่ยก็เตรียม secret มาด้วยนะครับ ซึ่งเสียบแล้วนะครับ 3 2 1 ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ อย่าโดนใครหลอกใช้งานได้จริงครับ ตัวนี้ชาร์จปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเป็นแบบ fast charge ด้วย ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอด เตรียมมาเพื่อการนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของนะครับมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมา 2 แก้วนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ book service นะ แบรนด์โตโยต้าอยู่ครบเลยครับ ยังไม่พอคันนี้กุญแจครบ 2 ดอกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งตัดสินใจไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันก่อนครับ และพามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของนี่เลยครับ มือจับนะครับที่สามารถขึ้นลงได้สะดวกเหมือนกับด้านหน้าเป๊ะนะครับอันนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกทั้งคนใช้งานนะครับด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะเข้าไปในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตปิดประตูนะครับ อ้อแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชม มันจะเป็นไฟ Ambient Light นะครับ ซึ่งตัว Toyota เนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของไฟ Ambient Light นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นYaris Ativ นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับเขาเนี่ยฝังในเรื่องของไฟ Ambient Light มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งด้านข้างนะครับ4ประตูเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยผมลืมรีวิวไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพลาดไปนะครับ นั่นก็คือกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมมองไปเห็นกล้องบันทึกหลังรถด้วยนะครับ ลืมไปเลยนะ คันนี้เนี่ยนะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็บันทึกหลังรถเนี่ยจากแบรนด์โตโยต้ามาให้ ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางทีเนี่ยเราเนี่ยนะครับเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุมา เราไม่ผิดนะครับ แต่เราไม่มีกล้องเนี่ยเราไม่มีหลักฐานไปสู้เขานะฮะแต่อันนี้มีหลักฐานแน่นอนครับในเรื่องของรถเนี่ย ได้ในเรื่องของความปลอดภัยครอบครันนะครับ แล้วก็สำหรับการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็มีหลักฐานเอาไปชี้แจงได้ด้วย อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีครับแบรนด์โตโยต้า ถัดมานะครับสำหรับการใช้งานเนาะมาพูดถึง comfort ด้านในกันเลยดีกว่านะครับตัวผมเนี่ยสูง 185เซนติเมตรนะครับก็ต้องบอกว่านั่งได้สบายนะครับ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งฝ่ามือนะครับเห็นไหมหนึ่งฝ่ามือเนี่ยใช้งานโอ้โหพี่อันนี้เนี่ยคือนั่งในท่าที่แบบว่าตรงๆหลังตรงเลยนะ ถ้าเกิดว่านั่งในท่าสบาย ระยะ knee room นะครับ headroom เหลือๆนั่งได้นะครับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงแน่นอนนะครับผมว่าใครที่สูงประมาณ 190 ลงมานะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับไม่ต้องไปเอารุ่นอื่นแล้วนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะในเรื่องของแอร์นะครับตัวนี้เนี่ยมีแอร์แยกส่วนมาให้จริงๆต้องบอกว่ามันจะเป็นแค่แรงลมเฉยๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับปรับได้แค่แรงลมที่ออกมาเท่านั้นนะครับปิดรูเปิดรูได้แค่นี้นะครับซึ่งความเย็นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ คนข้างหน้านะฮะว่าปรับเย็นแค่ไหนปรับอุ่นแค่ไหนอันนี้แล้วแต่นะครับในส่วนของการใช้งานตรงนี้เพิ่มเสริมเติมแต่งเข้ามานะครับนี่เลย พนักพิงแขนครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวางแก้วน้ำกัน เพราะว่าขึ้นมากัน4คนถ้าเกิดว่ามากัน4คนตรงนี้ที่นั่งตรงกลางไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถใช้เป็นในส่วนของอ่ะวางแก้วน้ำได้เป็นพนักพิงแขนได้นะครับถ้าเกิดว่ามากัน5คนอ่ะปุ๊บเราก็สามารถดึงขึ้น แบบนี้นะครับซึ่งเขาก็จะใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็มีความอำนวยความสะดวกนะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Revo ปี 2024 นะครับอ่ะ ที่สังเกตมานะครับตัวนี้เนี่ย ทำจากวัสดุ แบบ soft touch ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างตรงนี้นะครับโอ้โหลวดลายลวดทรงนะครับออกแบบมาได้ดีมากนะครับตัวเบาะเองก็เป็นเบาะหนังเกรดดีด้วยนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของผู้โดยสารตอนหน้านะครับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะในเรื่องของ comfort ค่อนข้างกว้างนะครับถือว่าเป็นตัวจบที่ดีเลยนะครับออปชั่นก็ล้นอีกต่างหากนะครับรีวิวมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาขายของกันบ้างครับเจอกันที่ด้านหน้าได้เลยไม่ใช่ช่างดูรถไม่เป็นอุ่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีบริการเช็คโครงสร้างให้มากกว่า 344 จุดจากบริษัท Goo Inspection Thailand รับรองได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรองไมล์อย่างแน่นอนซึ่งแต่ละจุดนะครับเราให้ช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเข้ามาตรวจให้แล้ว เรามีใบเซอร์การันตีโครงสร้างให้ด้วยนะครับใครที่กังวลนะครับหรือว่าดูรถไม่เป็นอุ่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 Rocco Prerunner รถปี 2024 นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 10,000 หลักร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับออกห้างใหม่ 1,136,000 บาทนะครับเราขายเพียงแค่ 900,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งคันนี้โปรโมชั่นทำฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 ตลอดอายุสัญญานะครับเลือกรับเรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% นานสูงสุด 1 ปีหรือเลือกรับเรทดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% ตลอดอายุสัญญาสามารถเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ใครที่สนใจคันนี้นะครับทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้หรือยกหูสายด่วนที่เบอร์ 092-447-8888 และสำหรับวันนี้เซลโฟกขอตัวลาไปก่อนและพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ